ผมก็เลยอยากจะถามอาจารย์ว่าแล้วโลจิสติกส์คืออะไรฮะ
พอถามว่าโลจิสติกส์คืออะไรเนี่ยจะบอกว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ไปถามใครว่าเข้าใจคำว่าโลจิสติกส์คืออะไร ทุกคนจะบอกว่าโลจิสติกส์คือการขนส่ง มันจะมีคำถามจากนักศึกษามาว่า อาจารย์ผมจบโลจิสติกส์ไปทำอะไร ขับรถบรรทุกหรือเปล่า ขับรถโฟล์คลิฟต์หรือเปล่า จริงๆ แล้วกิจกรรมขนส่งนะคะมันเป็นเพียงแค่หนึ่งกิจกรรมเล็กๆของโลจิสติกส์เท่านั้นเองนะคะ คราวนี้ลองมาดูว่าความหมายของโลจิสติกส์คืออะไร อาจารย์จะไม่บอกเอง เพราะในที่นี้ก็มีหนึ่งคนที่จบตรงทางด้านโลจิสติกส์มา เรามาฟังพี่เจตสรุปกันค่ะว่าในความเข้าใจของพี่เจตโลจิสติกส์คืออะไรครับ
ทำไมจู่ๆก็สร้าง quiz ล่ะครับ
ก็ต้องแชร์ไง แชร์ให้น้องๆฟังไงเด็กแบบวัยใกล้กันก็จะใช้ศัพท์แบบใกล้ๆกัน
<laughs> อ๋อ เป็นกระบวนการไหลของสินค้าและข้อมูลตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงมือผู้บริโภคในช่วงเวลาและต้นทุนที่เหมาะสม
อ่าสิ่งที่พี่เจตอธิบายมาถือว่าถูกต้องนะคะ เพราะจริงๆแล้วโลจิสติกเองเนี่ยมันจะมุ่งเน้นที่การไหลทั้งสินค้า บริการข้อมูลข่าวสารและตัวเงินนะคะทำอย่างไรที่เราจะบริหารจัดการตัวกิจกรรมหรือสินค้าตั้งแต่ต้นน้ำก็คือตั้งแต่ซัพพลายเออร์เนาะ
อืม
ผ่านกลางน้ำก็คือเอ่อฝ่ายผลิตต่างๆนะคะคลังสินค้าขนส่งจนไปถึงผู้บริโภคคนสุดท้ายให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเท่านั้นเอง
ครับผมแล้วทีเนี้ยฮะถ้าเกิดพอเรารู้คำว่าโลจิสติกแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดเราเรียนไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมีอีกคำถามหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือคำว่า supply chain หรือโซ่อุปทานคำนี้ฮะตอนผมเรียนมันมีปัญหามากคือโลจิสติกกับ
ครับ
supply chain มันต่างกันยังไงครับ
ดูเป็นเด็กที่สงสัยจัง
ไม่ได้เหรอครับ
<laughs> จริง จริงๆแล้วอาจารย์จะบอกว่า หลายๆคนเนี่ยแยกไม่ออกระหว่างโลจิสติกกับ supply chain คืออะไรเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมีความเหมือนในความต่าง ต้องใช้คำนี้ดีกว่าโลจิสติกอย่างที่พี่เจตบอกมันคือกระบวนการการไหลของสินค้าบริการข้อมูลข่าวสารและเงินนะคะแต่ว่าตัว supply chain เนี่ยมันจะเหมือนเป็นการบูรณาการหรือเป็นจุดรวมของทุกอย่างเข้าด้วยกัน เราจะไม่ได้มองแค่ภายในละ
อืม
เราจะมองภายนอกด้วยหรือธุรกิจที่เข้ามาเกี่ยวข้องใน supply chain ของเราด้วยนะคะว่าเราจะบริหารจัดการใน ใน chain ทั้ง chain เนี่ยยังไงให้ตัวสินค้าและบริการไปถึงมือผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วที่สุดรวมทั้งต้องสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจเราด้วย กว่าจะมีสินค้าหรือบริการหนึ่งชิ้นไปถึงมือผู้บริโภคเราไม่ได้สามารถทำเองได้ทุกอย่าง เราจะต้องมีการไปมี connection กับหลาย ๆ ธุรกิจ ซึ่งธุรกิจเหล่านั้นก็ถือเป็นส่วนหนึ่งใน supply chain เราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะทำการคัดเลือกธุรกิจเหล่านั้นยังไง มีการประเมินหรือมีการเอ่อ manage เขายังไงให้ตัวทั้งโซ่อุปทานเนี่ยมันมองภาพรวมเดียวกัน แล้วก็สามารถไปด้วยกันได้เท่านั้นเอง
อารมณ์เหมือนกับว่าเราคัดเลือก Connection ของเรา
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการบริหารจัดการที่ไม่ใช่แค่ภายใน แต่ว่ามันไปพ่วงภายนอกที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับเราด้วย
ทีนี้นะก็คือเรารู้แล้วว่าโลจิสติกส์คืออะไรและโซ่อุปทานคืออะไร
ครับผม
คราวนี้ครับอาจารย์คิดว่าคำว่าโลจิสติกส์เนี้ยมันมีความสำคัญต่อประเทศไทยยังไงครับ
จริงๆ จริงๆ จะใช้คำว่าความสำคัญกับประเทศไทยไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้จะเห็นว่าการซื้อขายสินค้ามันเป็น global ละ
อ่าฮะ
มันไม่ได้มีการทำธุรกิจแค่ในประเทศเรา มันมีการเชื่อมต่อกับต่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นตราบใดที่ผู้บริโภคยังต้องการบริโภคสินค้าบริการต่างๆ ตัวโลจิสติกเองมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อให้ตัวสินค้าไปถึงผู้บริโภคยังไง เพราะสินค้ามันไม่ได้มีขาเดินไปถึงหาผู้บริโภคเองได้ถูกต้องไหมตราบนั้นโลจิสติกยังต้องเข้ามามีบทบาทในการเชื่อมต่อตัวสินค้ากับบริการให้เข้าถึงผู้บริโภค
เท่ากับว่าเราไม่สามารถขาดโลจิสติกส์ในการใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะคะ ทั้งโลก
โอเค global ครับ
ดูขี้สงสัย
โลจิส <laughs> นิดนึงนิดนึงเอ่อแล้วโลจิสติกส์มีความสำคัญต่อสถานการณ์การระบาดโควิด
<laughs> ดูขี้สงสัย
สิบเก้า ยังไงครับ
อ่าสำหรับการแพร่ระบาดนะคะสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะเห็นว่าโควิด สิบเก้า เองเนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะจากแต่เดิมเนี่ยเวลาที่เราต้องการจะซื้อสินค้าหรือแม้กระทั่งเราอยากทานอาหารเราเดินไปที่ร้านอาหารได้เราอยากซื้ออะไรเราเดินไปที่ร้านได้แต่ปัจจุบัน มันทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็เลยต้องทำทุกอย่างผ่านทางระบบออนไลน์มากขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะมีการเติบโตของธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะคะพอธุรกิจอีคอมเมิร์ซเติบโตธุรกิจโลจิสติกส์เติบโตไปด้วยค่ะเพราะว่าพอมีสินค้าเอ่อความต้องการสินค้าออนไลน์มากขึ้นเนี่ยมันก็เริ่มมีการความต้องการธุรกิจที่เป็นภาคบริการด้านโลจิสติกส์มากขึ้นเช่นคลังสินค้าเอ่ยขนส่งเอ่ยบริการลูกค้าเอ่ยนะคะมันก็โตตามอีคอมเมิร์ซเหล่านั้นไปด้วย
อ๋อก็คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกันนะก็คือเหมือนกับว่าโลจิสติกในก่อนที่จะมีสถานการณ์การระบาดเนี่ยคือพวกเราคือพวกพวกเราอ่ะเราจะเดินไปที่ห้างเดินไปตลาดเพื่อไปซื้อสินค้าเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นเท่ากับว่าเราแทบ เราจะใช้โลจิสติกน้อยกว่าตอนนี้
ถูกต้องครับ
เพราะตอนนี้เราต้องสั่งสินค้าออนไลน์เขาจะต้องทำให้เราหมดและเราแค่รอรับอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะและในสถานการณ์ปัจจุบันมันเลยกลายเป็นสถานการณ์ที่ ภาคบังคับให้ธุรกิจโลจิสติกส์ต้องมีการปรับตัวตามไปด้วยนะเพราะว่าอย่างแต่เดิมนะเวลาที่เราเลือกธุรกิจให้บริการด้านโลจิสติกส์เนี่ยเราอาจจะมองแค่ความไว หรือเปล่าแต่ตอนนี้มันเริ่มมีความปลอดภัยเข้ามาด้วยนะจะเห็นว่าตัว
อ่า
รูปแบบของธุรกิจด้านโลจิสติกส์เองเนี่ยก็มีผลกระทบเหมือนกันทำให้เขาต้องเริ่มมีการปรับตัวเพื่อที่จะสามารถแข่งขันได้ในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะมันเลยตามมาด้วยความต้องการของตลาดแรงงานด้านโลจิสติกส์เพิ่มมากขึ้นด้วย
อย่างนี้เท่ากับว่าถ้าเกิดเราเรียนโลจิสติกมาโดยตรงก็แทบจะเป็นการการันตีได้เลยว่าเราจะ ตอบสนองต่อความต้องการของตลาดแรงงานได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็ได้ยินมาว่าวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกก็มีเปิดสาขาโลจิสติกส์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะสำหรับ หลักสูตรนะคะการจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทานนะคะจะอยู่ภายใต้คณะโลจิสติกส์และเทคโนโลยีการบินนะคะจะบอกว่าที่เนี่ยเปิดครอบคลุมทั้ง สาม ระดับเลยนะคะตั้งแต่ระดับปริญญาตรีนะคะอยู่ภายใต้หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตนะคะหลักสูตรปริญญาโทอยู่ภายใต้วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตทำไมต้องอยู่ภายใต้วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสงสัยไหมคะ
สงสัยครับ
โอเคพอทุกคนสงสัยหมดเลยว่าทำไมปอตรีอยู่บริหาร
อืม
ทำไมปอโทอยู่วิทยาศาสตร์อาจารย์จะบอกอย่างนี้ค่ะว่าคนที่อยู่ในสายโลจิสติกส์เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าในปัจจุบันเนี่ยมันจะมีการบูรณาการเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยกับธุรกิจโลจิสติกส์เพราะฉะนั้นคนที่เรียนปริญญาโทก็จะมีการเสริมแทรกพวกเทคโนโลยีต่างๆที่นิยมใช้ในธุรกิจโลจิสติกส์เข้ามาด้วย
แล้วทีเนี้ยครับผมก็มีความสงสัยขึ้นมาอีกว่า
สงสัยบ่อยสงสัยเก่ง
<laughs> อีกนิดนึงนะ อ่าแล้วโลจิสติกส์ที่นี่ครับมันมีจุดเด่นตรงไหน
แน่นอนค่ะสำหรับจุดเด่นของหลักสูตรของคณะโลจิสติกส์และเทคโนโลยีการบินของเรานะคะเราตอบโจทย์อัตลักษณ์ของวิทยาลัยคือนักปฏิบัติการมืออาชีพเพราะฉะนั้นเราจะผลักดันนักศึกษานะคะให้สามารถ จะเรียกว่ายังไงดีมีประสบการณ์ในการทำงานจริงนะคะสามารถลงมือปฏิบัติได้จริงโดยผ่านความร่วมมือต่างๆที่คณะมีนะคะตอนนี้เรามีการทำความร่วมมือกับสถานประกอบการต่างๆรวมทั้งสมาคมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโลจิสติกส์นะคะที่เป็นชั้นนำของประเทศเลยทีเดียวนะคะรวมถึง สำหรับนักศึกษาที่จบจากคณะเราไปแล้วนะคะเรามองว่าปัจจุบันนี้แค่ปริญญาตรีใบเดียวพอไหมคะ
ไม่พอฮะ
ไม่พอค่ะเนื่องจากว่าเราจะตอบโจทย์อัตลักษณ์ด้านนักปฏิบัติการมืออาชีพเพราะฉะนั้นเด็กที่จบจากคณะเราไปนะคะจะต้องผ่านการประเมินมาตรฐานที่ที่เป็นการยอมรับของระดับประเทศนั่นคือมาตรฐานฝีมือแรงงานด้านโลจิสติกส์รวมทั้งมีมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพด้วยจะเป็นหนึ่งปริญญาสองใบเซอร์เลยทีเดียวครับผม
อ่าแล้วก็ก่อนที่เราจะจบลงเพียงเพียงเท่านี้นะครับอ้ออาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงกับคนที่ดูอยู่ทางบ้านด้วยไหมครับ
ค่ะก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าในปัจจุบันนะคะความสำคัญของโลจิสติกส์เนี่ย มีไม่ได้แค่เฉพาะในธุรกิจที่เป็นโลจิสติกส์แต่โลจิสติกส์เองเนี่ยมันมีความสำคัญของทุกๆธุรกิจเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นนึกถึงโลจิสติกส์ต้องนึกถึงวิทยาลัยเซาธ์อีสท์บางกอกค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ